ก่อนที่พวกลูกจะลงคนอื่น แม่จะให้พวกลูกลง เจ้าของก่อน คือมื้อนี้เขาจะจินตนาการที่ขา ให้เป็นหยังลูก ให้เป็นช่องท้อง เข้าใจความหมายเนาะลูกเนาะ กันนี่ก็คือ หนึ่ง กลาง สี่ บัดนี้มันจะเป็นสี่หยัง สี่ขวาง กลางขวาง หนึ่งขวาง บัดนี้ถ้ามันลงไปทางหลัง ลงไปทางใต้ มันก็จะเป็นแผ่นหลัง โอเคเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่ เป็นวงกลมขึ้นมา กลางเป็นวงกลมขึ้นมา หนึ่งเป็นวงกลมขึ้นมา ถ้าเป็นหนึ่งหลัง ถ้าเป็นหนึ่งหลัง เขากดก็จะไปโดนเขตสะท้อนของ เนาะ เนาะ หมอนหยัง หมอนรองกระดูกและกระดูกไขสันหลัง บัดนี้ถ้าเขาไปกดใส่กลาง ตีลังกากลับขึ้นมาก็โดนเขตสะท้อนของจุดกำเนิดเส้นช่องท้อง ถ้าเขาไปสี่ บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่อุ้งเชิงกราน ก็คือตีลังกานะลูก นึก เข้าใจจินตนาการ โอ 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 ยัง โอแล้วแม่นบ่ เอา พอโอแล้วบัดนี้เนี่ย ผู้ลางคนว่าแม่หนูกำลังสิง่วงแน่ว่าซั่น หนูก็บ่ง่วงแล้วว่าซั่น อ้าว เอาน้ำมันใส่มือ เสร็จเรียบร้อยบัดนี้เนี่ย พร้อมกันบัดนี้น่ะ ท่านวดแม่ไม่เปลี่ยน ถ้าเป็นสมัยก่อนแม่จะเปลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่บ่เปลี่ยน เพราะหยัง เพราะว่าเปลี่ยนขี้คร้านไปสร้างใหม่ ก็เลยให้เอาเฉพาะสิ้นหยัง สิ้นคิด ไป คิดบ่ออก นึกถึงสิ้นคิด โอเค ไป สิ้นคิดสองมือ จากสี่ถึงหนึ่ง อ้อมลงไปกลางของหลัง ท่อนล่าง ขึ้นมา สี่ หายใจออก หนึ่ง ไป สิ้นคิดสองมือจากสี่ถึงหนึ่ง ไปกลางหลัง ขึ้นมาถึงสี่ สอง ไป สิ้นคิดสองมือจากสี่ถึงหนึ่ง ไปกลาง สาม สามแล้วแม่นบ่ สามแล้วเนาะ สามแล้ว โอเค หนึ่ง สอง สาม เอาตอนเจ้าของเด้ ขอมือเดียวกันเด้อลูก ขอมือเดียวกัน สิ้นคิดมือเดียว สิ้นคิดมือเดียว ขอมือเดียวกัน เอามือด้านขวา อ้าว บัดนี้ ส้นมือลูกจะกดอยู่เส้นที่หนึ่งของขาขึ้น แต่เป็นฝั่งตรงข้าม โอ เป็นฝั่งของมือ เป็นฝั่งของมือ โอบอ มันจะเหมือนแผ่นหลัง ส่วนมือจะบ่ลงมาทั้งพี้ ส่วนมือจะบ่ลงมา ถ้าลงมาทั้งข้างจังซี่ แสดงว่าลูกลงมาถืกหยัง ถูกสี่ คันลูกเลื่อนมาซะนี่ก็แสดงว่าถูกหยังถูกกลาง ลูกต้องเลื่อนมาหยัง
หนึ่ง
เออเลื่อนหนึ่งก็คือขึ้นมาให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วมือนี่ก็จับไว้ให้มันถนัด มือนี่ก็จับไว้ให้มันถนัด โอเค แล้วก็เว้าพร้อมกัน สิ้นคิดมือเดียวเส้นหนึ่ง ของส้นมือ มันจะเป็นส้นมือกดแม่นบ่แล้วมือมันก็จะปาดมาถึง หนึ่ง หนึ่งของซี่โครงกระตวัดตามซี่โครงขึ้นมาลิ้นปี แล้วก็ลงตามซี่โครงมือกวักลงไปถึงกลาง ไปถึงกลางของหลัง กลางของหลังต้องลงไปหลายๆ ลงไปกลางของหลังเลยลูก แล้วก็ดึงกลางของหลังขึ้นมา เหมือนเดิม หายใจออก ไม่กดลูกคนสวย ไม่กดลูกมันจะเจ็บ ไม่กดเบามือกดลูกเบาๆซื่อๆหายใจออก แล้วก็เปลี่ยนมือ เปลี่ยนข้าง อ่ะสิ้นคิดมือเดียว ไปอ้อมลงไปจนถึงไม่ห่อมือลูกมือต้องแบแบ ลงไปจนถึงกลางของหลังดึงขึ้นมา หายใจออกสอง สิ้นคิดคนสวยไม่ถูกเส้น มือต้องอยู่หยังเออแค่นั้นเหรอลูกไปพร้อมกัน สิ้นคิดมือเดียวคนงามบ่ห่อมือลูกไม่ห่อมือแบบนี้หนูกดมือให้แนบฝ่ามือแนบเลย เออฝ่ามือจะว่าอูมเนี่ยมันจะแนบแบบนี้เลยลูกจะแนบจังสี่เลย ถ้าอูมจังสี่ มันจะเจ็บลูกมันจะจิก อนาคตข้างหน้ามือพวกลูกสิมือคือมือแม่นี่ล่ะ เออรูดแนบๆไปครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
สอง
เออเอาเว้าไปเถอะต้น